ยินดีต้อนรับเด็กใหม่ทุกคนเข้าสู่โรงเรียนฝึกสอนครีปเปอร์ วันนี้พวกเธอต้องฝึก จนกว่าจะเจอของจริงตอนกลางคืน เอาละตามฉันมา คงพร้อมกันแล้วนะ ฐานนี้เป็นการฝึกความแม่นยำในการล่วงหล่นตกจากที่สูง เอาละ มีใครจะอาสาก่อนไหม ผมครับ โดดได้ เฮ้ย เอาละใครจะอาสาอีก เอาละ ฐานนี้เป็นการฝึกความรวดเร็วในการหลบหลีก พวกนายจะต้องวิ่งไปหลบธนูไป ถ้าวิ่งไปจนถึงเครื่องยิงแล้ว เครื่องจะหยุดเอง ครีปเปอร์ นายก่อน เฮ้ย เออครับ เริ่มวิ่งได้ เหรอ เอานะ ไปไปฐานอื่นกัน เอาละ นี่จะเป็นฐานสุดท้าย อย่างที่รู้ๆกันดี พวกมนุษย์นั้นได้รู้จุดอ่อนของเราแล้ว เราจำเป็นจะต้องเอาชนะจุดอ่อนนั้นให้ได้ เอาละ พร้อมนะ เริ่มเลย อยู่ในนั้นให้ถึงชั่วโมงนะ โชคดี อย่าคิดมาก ก็แค่ ก็แค่ <laughs> เป็นไรเหรอหืมเปล่านี่ ไม่เอา อย่าเข้ามาเข้ามาเข้ามา แมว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  ใจดีจังเล่นกับฉันด้วยเข้ามาไม่ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น นี่คีเปอร์ เรามาเล่นซ่อนแอบกันเถอะ เออไม่เล่นบอกว่าไม่เล่น เฮ้ย ไม่ไหวจริงๆ นี่นี่ตื่นสิตานายเป็นแล้ว